เราต้อง แบ่งโลกโซเชียลกับโลกในชีวิตจริงมากขึ้น channel ของเรามันคือโลกของเราก็จริงแต่ว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วถ้าเราออกไปข้างนอกเนี้ยเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง
อืม อืม อืมอืม
ที่ใช้ชีวิตบนโลก
อืม
เป็นแค่แบบ nobody เป็นแค่ NPC ตัวหนึ่งบนโลกเหมือนกัน
แล้วปกติเครียดกับเรื่องอะไรบ้าง
เมื่อก่อนยอดวิวมันถึงขั้นแบบดิมนั่งซึมแบบร้องไห้
โอ้ยเอ็นดู
โทรหาจิตแพทย์จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาตัวเองไปผูกติดกับโซเชียลมากเกินไปอะไรอย่างนี้แล้วก็สักวันหนึ่งเราจะรู้ว่าโซเชียลไม่ใช่โลกทั้งใบของเรา
เออเออเออ อืม คิดว่าการเป็นคนตลกอ่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
คนคาดหวัง
อืม
ว่าเราจะต้อง active ตลอดต้องตลกตลอดเช่นว่ามันมีเด็กเดินมาหาดีมใช่ไหมพี่ไม่เห็นตลกมาในคลิปเลยหรือแบบว่าพี่ดีมเล่นมุกให้ดูหน่อย
ปะ อืม
ให้กูเล่นอะไรอ่ะกูไม่ใช่แบบชวนชื่นสามช้าคาเฟ่
เออ
คนเราไม่ใช่เครื่องจักรไง เราก็มีหลายมุมไม่ต้องคาดหวังว่าดีมจะแบบ
ว่าตลกเราอะ
ยิ้มตลอดเวลาแบบ
เออ
เหมือนคนบ้าถ้ายิ้มตลอดเวลา มาถ่ายรูปกัน
มันยังไงนะเออ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ FIVEME และนี่คือ 5 สิ่งในตัว ดรีมบาร์โค้ด
รอแขกรับเชิญก่อนนะคะยังไม่มา
สวัสดีครับ
มาค่ะ เดี๋ยวเมื่อยค่ะ
เอาเหรอ การโยคะ
การโยคะของพี่ดีมนะคะ
ยามเช้า สวัสดีครับ Energy มากเลย
ให้สมกับเจ้าของเพลงแมลงก้นกระดก
ดิมไม่ใช่เจ้าของเพลงแคนดี้เจ้าของเพลงใช่ดิมเป็นประธานค่ายเพลงเท่านั้นเองใช่
แคนดี้เจ้าของเพลง เออ มาค่าย แล้วเด็กในค่ายมีใครบ้างล่ะ
มีแค่แคนดี้คนเดียวตอนนี้ใช่
ยืนหนึ่งไปเลย
เด็กในสังกัดยืนหนึ่งเหงาด้วย
โอเค อันนี้คือรายการ FIVEME นะคะพี่ดีมก็คือเป็นรายการที่เราจะชวนมาแชร์ถึง5สิ่ง
ไฟมี
ที่บ่งบอกความเป็นเรานั่นเอง
<laughs> ครับ
ชวนคุยก่อนว่าช่วงนี้เป็นไงบ้าง
สบายดี <laughs> ก็เรื่อยๆแหละดิมก็คงทำคลิปทำอะไรต่อไปใน
สบายดี อืม
TikTok ในโลกโซเชียลต่อไปก็สบายดีครับใช่
อืม อืมแล้วเมื่อกี้พูดถึงเพลงก้นกระดกไปแรงบันดาลใจมาจากไหนมาแรงก้นกระดก
คือดิมชอบแสดงละครแล้วใส่อะไรให้มันใหญ่ๆตรงตูดอะไรอย่างเงี้ยมันตุมตามดี
เออ นิกกี้มินาจฟิล
นิกกี้มินาเท่านั้นคาร์ดิบีเท่านั้นแล้วก็มันน่ามาทำเป็นเพลงแบบที่มันดกๆเด้งๆได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นที่มาใช่
เออ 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 อืมอืมแล้วอีเพลงก่อนหน้านี้คือบ้าหมาที่ mass mass มากเลยรู้สึกไงบ้างที่เพลงเราแบบอุ๊ยมันเป็นกระแสขึ้นมานะ
บ้าหมา มันก็ดีใจใช่ไหมฮะเพราะว่า
เออ
<laughs> เราตั้งใจทำผลงานอยู่แล้วใช่ไหมพอแบบว่าคนเอาไปเต้นกันเอาไปเล่นกันอย่างนี้เราก็ค่อนข้างดีใจ ใช่ไม่คิดว่าเพลงที่มันไร้สาระอย่างเงี้ยคนมันจะชอบ
เอา เออ
สงสัยคนเรามันมีเรื่องเครียดเยอะอยู่แล้วคงอยากหาอะไรมาแบบเบาสมองเลยอะ
เฮ้ย เออเออเออ่
ใช
แล้วจริงๆความหมายของเพลงคืออะไรคะพี่ดรีม
บ้าหมาใช่ไหมจริงๆบ้าหมาเนี่ยมันเป็นคำที่ดรีมชอบพูดเล่นกับเพื่อนเฮ้ยมึงอย่าทำตัวบ้าหมาดีอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
เออ อืม
feel แบบอย่ามาแบบง้องแงงอย่ามางี่เง่าได้ไหมอะไรมันก็อยู่ที่การตีความใช่ไหมฮะหรือแบบว่าโอ้ยเพลงเนี้ยโคตรบ้าหมาเลยมันก็จะเป็น
อื ม เออ เออเออ
feel แบบว่าเพลงมัน
อ๋อ
สุดว่ะอะไรเงี้ยมันเป็นความลื่นไหลของภาษา
อุ้ย ภาษา
ใช่ <laughs> ใช
คือมีห่ลายแบบความหมายในนั้น
ใช่ลื่นไหลมากเลย
เออทีนี้ FIVEME ของดรีมอย่างแรกคืออะไร
ว้าว
ว้าว
เสียงดนตรีเสียงเพลงละกันดรีมชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กแล้วก็ต้องบอกว่าดรีมหัดแต่งเพลงตั้งแต่9ขวบ
เชีย โคตรอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมแบบตอนนั้นดรีมอินกามิกาเซ่
อืม เออ
ดรีมชอบ K-OTIC ดรีมแต่งเพลงแบบบอยแบนด์เลยนะแล้วดรีมก็แบบว่าไปสนามเด็กเล่นไปยืนบนเวทีแล้วก็ยืนร้องเพลงคนเดียวแบบเหมือนแบบจินตนาการว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นศิลปินเราอยากดังเราอยากมีเพลงของตัวเองมีแฟนคลับมาร้องเพลงของเราอย่างนี้
ว้าย เออเออเออ เออ อืม อืมอืมอืม
ใช่มันเป็นถึงขั้นนั้นเลยใช่
อืมอืมอืม จำได้ไหมว่าแต่งเพลงแนวไหนอ่ะ9 ขวบอ่ะ
จะเป็นเพลงแนว K-OTIC แบบป๊อป R&B
อ๋อ
หรือว่าฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ขวบแต่งเพลงอย่างนั้นนะ
เราเนื้อหาของเพลง
ไปเรื่อยเลยแบบเธอรักฉันฉันไม่เคยรักเธออะไรแบบมันก็แบบเธอรักฉันฉันรักเธอมันไปอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออเลิศอ่ะ
แต่ว่ามันก็คือการแบบเป็นการเริ่มต้นไง
เออ
ใช่ไหมใช่
แล้วพอหลังจาก9 ขวบอะค่ะเรื่อยมาแล้วแต่งมาเรื่อยๆเลยไหมพี่ดรีมหรือว่า
ก็ มันมีช่วงที่หายไปช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเริ่มมาแต่งอีกทีตอนที่ตอนนั้นมันมีรายการประกวดเยอะแยะมากมาย
อืม อ่า
The Rapper หรือแบบว่าของ
อ่าเออ
Rap is Now ที่มีการแบบว่าประกวด
อ่า
Cypherology อะไรอย่างเงี้ย Cypher ก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่แบบว่าให้ไปแรปบน
อืม
beat เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเข้ารอบวะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นแรปเปอร์หรืออะไรเลยนะก็ทำให้แบบเอ้ยหรือว่าเรากลับมาแต่งเพลงดี
เออเลิศ เออเออเออ เชีย เออเออ อื
feel นั้นอันนั้นก็จะเป็นการกลับมาในการแต่งเพลงใช่
ม อืมอืมคิดว่าการแต่งเพลงมันดีต่อใจเรายังไงบ้างถึงชอบอ่ะ
เรารู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกินอะเวลาแบบว่าเราใส่เนื้อใส่คำหรือว่าฮัมเมโลดี้ตามเพลงแบบ
เออเออ อืม
เรารู้สึกว่าเราล่องลอยอะมันดูแบบที่แห่งนี้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่มันเป็น
อืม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 
feel นั้นเลยมันช่วย
เออเออว่ะ
heal มันช่วยเยียวยาจิตใจดิมได้
อืมอืม อืมอืมชอบเพลงสไตล์ไหนคะดรีม
ให้เดาดีกว่า
อุ๊ย
<laughs> เอาดูจากหน้าดิให้เดาดีกว่า
โชว์พลังเสียง
อ่ะด้วยด้วย
อ่ะเห็นไหมล่ะอ่ะแล้วอะไรอีก
ฮิปฮอป
อืม
จริงๆอ่ะดิมเป็นคนฟังเพลงหลายแนวมากอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้
เออ เออ
ดิมฟังมาหมดตั้งแต่แบบล็อกเพื่อชีวิต R&B
เออ
บลูส์
อืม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 
อะไรต่างๆนานาแต่ว่าถ้าแบบแนวเพลงที่ชอบจริงๆที่แบบเจอทางจริงๆก็จะเป็นแบบว่าฮิปฮอป R&B
อ่าคือชอบแนวนั้นเออ่เออเออเออมีไอดอลไหมคะ
ใช ไอดอลเขาคนนี้นะครับคือผู้ทรงอิทธิพลน้ำแข็งจะละลายแล้วนะคะ <laughs> มารายแครี
เออทำไมถึงชอบแม่หมี
ใช่แม่หมีแม่หมี ดิมรู้สึกว่าเขาเป็นต้นแบบหลาย ๆ อย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ อย่างในเรื่องของการแต่งเพลงเอง
อืม
ร้องเอง
เออ
กำกับ MV เอง
อืม
คือเป็นคนที่ produce อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือเป็นคนเก่งคนหนึ่ง
อืม
ใช่ดิมรู้สึกว่าเขามีอิทธิพลกับดิมมาก ๆ เลย และดิมฟังเขาตั้งแต่แบบ 12 13 ขวบอย่างเงี้ยเด็ก
นานนาน
แล้วเด็ก 12 13 ขวบไปหาฟังเพลงเก่าๆอย่างนั้นได้ยังไง
อืม <laughs> เอา
เออใช่
ชอบเพลงไหนของแม่
ที่หนึ่งเลยละกันนะ We Belong Together
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมก็ต้องเพลงนี้
เออเออเออก็ต้องเพลงนี้แหละเออแล้วคือแบบมีเสน่ห์อะไรของเพลงของแม่ที่ทำให้ดีมเอ้ยชอบจังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดิมรู้สึกว่าแม่หมีเขามีความลื่นไหล
อืม
คือไม่ว่าเป็นยุค 90 เขาจะเป็นแบบเพลงบัลลาดที่แบบว่าเน้นโชว์พลังเสียงแต่พอมาแบบยุค
เออ เออ
2000 มันเป็นยุคของ R&B
อืม
เขาก็ดันลื่นไหลมาแบบ R&B ฮิปฮอปได้อย่างลงตัว แล้วเก่งด้วยร้องได้หลายแนว
เออ อืม
ใช่แนวเศร้า แนวพลังเสียง หรือว่าแนวแบบแรป melodic อะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ดี อะไรเงี้ยดิมรู้สึกว่าแบบเออเราก็เป็นแบบนั้นเราชอบเพลงพลังเราก็ร้องได้
อืม อื
หรือว่าเราจะแรปเราก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้
ม เชี่ยเออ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 ่เออก็แสดงว่าแม่หมีเนี่ยร้องได้หลายแนวเราก็เหมือนกันร้องให้ฟังหน่อย <laughs> หนึ่งเพลง
ใช ถูก ใช่ เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ เออ ขอเป็นแฟรี่น้อยของเธอนะ จะไม่ทักไม่ไปวุ่นวายเลย
เขาเสียงดีนะเว้ย
นี่ เออ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมดิมก็ว่าดิมเสียงดี
เออเอา
<laughs> น้อมรับคำชมไงเออ
ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้พอพูดถึงว่าเพลงก่อนหน้านี้ที่เราปล่อยไปอ่ะมันเป็นเพลงของแคนดี้เออทำไมถึงสร้าง
อืม
character แคนดี้ขึ้นมา
นั่นน่ะสิ
เอา
<laughs> นั่นน่ะสิคือต้องบอกว่าถ้าดีมทำเพลงในฐานะ
<laughs> เออ อืม
AKA ของดีมเองดีมบาร์โค้ดมันจะเป็นอีกแนวหนึ่งโดยที่เราไม่สามารถร้องใส่จริตผู้หญิงได้
เออ อ๋อ อื
ทีเนี้ยเราอยากหลุดออกจาก
ม
safe zone เราก็เลยมีการประชุมกันเนี่ยมีการประชุมกัน
เออ
เป็นการคุยกันกับบุ้งกีกับตัวเองนั่นแหละหน้ากระจก
เหมือนมีมนะเลยว่าเดี๋ยวขอคุยกับทีมงานก่อนอ๋อทั้งหมดคือฉันคนเดียว
เออ <laughs> ใช่ขอคุยกับทีมงานก่อนยังไงดีว่ามึงอะไรเงี้ยก็คุยกับตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ เออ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 
เรารู้สึกว่าเราอยากหลุดจาก safe zone อยากทำเพลงแนวแบบจริตคุณหนูหน่อยๆมีความเป็นแฟชั่นลงไป มีความเป็นป๊อปเป็นคลับลงไป
อืม
เรามามอง character ว่าเอ้ยแล้วเราจะร้องยังไงดี ถ้าเราร้องในนามดรีมบาร์โค้ดไม่ใส่วิกอย่างเงี้ยคนฟังมันจะแปลกๆไหมใช่ไหม
อืมอืม
เราก็เลยแบบเอ้ยเรามีแคนดี้อยู่นี
เอ่อ
เออก็เลยแบบเอออันนี้ก็เป็นแบบตัวเลือกที่ดีในการแบบว่าหยิบ
อืม
alter ego อันนี้ของดรีม
อืม
มาทำเพลง
อืมน่าสนใจเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง alter ego
ใช่
ซึ่งอันนี้คือ FIVEME อย่างที่สาม เปล่าอาจจะโยงแล้ว
อ้าวทำไมการโยงเขาแบบเนียนๆไหมล่ะนี่วิถีอินฟูมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เออ อ่ะเราให้ฟังหน่อยว่า
<laughs> ยังไงซะ
เออยังไงล่ะทำไมถึงรู้สึกว่าต้องมีแบบหลาย character
คือดิมรู้สึกว่าตั้งแต่พระที่ดิมอยู่ในโลกโซเชียลมา
เออ
ดิมทำมาหลายอย่างเหลือเกินตั้งแต่ใน Facebook ก็จะเป็นยุคของการที่ดิมถ่ายรูปตลกอย่างเดียวเป็นแบบ character ผู้ชายอย่างเดียวแล้วก็มาใน
อืม เออ
YouTube ดิมทำเป็นเกี่ยวกับการพากย์การ์ตูน
อ
งงปะอยู่ๆแบบว่าจากสายแบบตลกมาพากย์การ์ตูนมาเล่าเรื่องการ์ตูนประวัติตัวละครอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็โดดมาทำเพลงเรารู้สึกว่าคนเรามันมีได้หลาย character
ื ม อืมอืม อื มงั้นเล่า character ทั้งหมดที่มีให้ฟังหน่อย
ต้องบอกว่า character ในช่องอ่ะมัน relate กับตัวดิม
ทั้งหมดเนาะ
ก็ไม่ทั้งหมด
เอา <laughs> เออ
อย่างเช่นบุ้งกี่ใช่ไหมบุ้งกี่เขาก็จะมีความเป็นเด็กเรียนมีความรู้รอบตัวเยอะซึ่ง
ซึ่งตัวจริงก็เป็นปะ
ดิมชอบหาอ่านหนังสือชอบดูสารคดีใช่ไหมเห็นไหมมันจะ
หรอเอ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 อ
relate กันแต่ในความเป็นเด็กเรียนของเขาเขาจะมีความขัดแย้งในตัวอย่างเช่นแบบสามารถวีนไม่ได้เรียบร้อยเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง look ของดีมเมื่อก่อนอ่ะก็จะเป็นแบบ
เออเออ อืมอืม อืม ก็เป็นอย่างนั้นปะ
ใช่
อืม
ส่วนแคนดี้เนี่ยก็จะมีความแบบชอบแฟชั่นชอบติด glam
เราก็แกรมอยู่นะเออ
ดิมชอบดิมชอบเนี่ยใส่เครื่องประดงประดับอะไรต่างๆเหมือนกันอ่ะ
เออเออเอออืม
อย่างจอยเขาก็จะเป็นแบบว่าชอบติดแบล อะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็แบบดิมก็ชอบแบบแบลแบบชอบ อะไรอย่างนี้
สะใจอ่ะเอาสะใจ่เลยเออ
ใช ใช่แล้วก็อย่างแคปซูลเขาจะเป็นตัวละครที่แบบเฮ้ยอะไรนะอะไรเงี้ย
<laughs>
แบบอ่องๆหน่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยถ้าดิมพูดไปมากๆดิมก็จะอ่องแบบแคปซูลแล้ว
อื
<laughs>
มอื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 ม
จริงๆนะดิมก็จะโยนตัวตนของดิมไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเหมือน
อ่า
Inside Out อะที่แบบว่าจะมีแต่ละ character ตัวละครอะดึงแล้วเอาไปโยนเป็นแต่ละตัวละครพี่พินนี่น่าสนใจ
ข้างในของเราเออ เออเออ เออน่าสนใจแล้วมี character คุณแม่ด้วยนี่
ใช่ character คุณแม่ถ้าเป็นคุณแม่กับคุณครูเนี่ยจะเป็น character ที่เราอะไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริงพวกการวีนการพูดเสียงดังแบบไอ้ทำไมทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราไม่สามารถทำในชีวิตจริงได้ดิมก็เลยเอามาลงกับตัวละครใช่ก็ถือว่าเป็นการคลายเครียดในตัวการตะโกนการอะไรต่างๆใช่
อื ม เอา เออ อืม อืมอืม อืม อืมแสดงว่าคิดว่ามนุษย์คนหนึ่งอ่ะมีหลายมุมมองอยู่แล้วปะ
ใช่
ในตัวคนเดียวอ่ะ
<coughs> ดิมเชื่อว่าคนเราทำอะไรได้หลายอย่างและดิมไม่อยากให้จำกัดความสามารถของตัวเองไว้เพียงอย่างเดียวอยากให้ลองทำดูอะไรเงี้ยเผื่อว่ามันไปได้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นกำไร
คิดว่าการเป็นคนตลกอ่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
คิดว่า
<laughs>
นี่อันนี้ตลกอันนี้เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกนี่ <laughs> เริ่มมากันเล่นเลยนะคร
อ๋ออันนี้อ๋อตกใจเห็นไหมล่ะอ่ะต่อ เออัมา
บ คนคาดหวัง
อืม
ว่าเราจะต้อง active ตลอด
ต้องตลกตลอดนี่ปะ
ต้องตลกตลอดเช่นว่ามันมีเด็กเดินมาหาดีมใช่ไหม
อืม
พี่ไม่เห็นตลกมาในคลิปเลยหรือแบบว่าพี่ดีมเล่นมุกให้ดูหน่อย ให้กูเล่นอะไรอ่ะกูไม่ใช่แบบชวนชื่นสามช้าคาเฟ่แบบอ๋อเคยมีคนมาบอกว่า
เออ อืม
ดรีมบาร์โค้ดอะ ตัวจริงนิ่งมาก
อื
เงียบมาก
ม
เอาจริงๆนะตัวจริงดีมอะสุขุมมาก จริงๆมันมีมุมนั้นมันมีความแบบนิ่งเงียบจืดจาง
<chuckles> เออก็มีมุมนั้นไงเออ อืม
เราไม่ได้แบบว่าเป็น extrovert pro max ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะคนเราไม่ใช่เครื่องจักรไง
<chuckles> เออเออ อืม
เราก็มีหลายมุม ไม่ต้องคาดหวังว่าดิมจะแบบ
ว่าตลกเราอะ
ยิ้มตลอดเวลาแบบเหมือนคนบ้าถ้ายิ้มตลอดเวลา
เออ <chuckles>
มาถ่ายรูปกัน
มันยังไงนะเออเออเออ
น่ากลัว
ทีนี้พอเราอยู่แบบอยู่ในวงการเนี้ยมานานมากเลยอะคิดว่าโลกโซเชียลเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ยังไงสิ เปลี่ยนไปมากเล
เออ
ย แล้วดิมพูดดิมจะดูแก่อ่ะคือดิมอยู่ในแบบแวดวงโลกโซเชียลมาแบบ 10 ปีไฮไฟ
เอา สมัยไฮไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ใช่ไหม
เฟซบุ๊กใช่
เฟซบุ๊ก
ตั้งแต่เขาเรียกอินฟูหรือ KOL ว่าเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
ใช่ แล้วเน็ตไอดอลนิยามตอนนั้นมันไม่ได้เป็น positive อะ
อืมอืม
ต้องเต้น
อ่ะ
ต้องร่อน ต้องถือครีม
อืม
ซึ่งแบบว่ากว่าคนเราจะมีคนติดตามอะในยุค Facebook อะ
อืม
มันจำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ
อืม
ต้องมีอะไรที่ปึ้งขึ้นมาจริงๆ อย่างเช่นในเรื่องของหน้าตา หรือผลงานที่โดดเด่น
อืม
อันนั้นคือความยากนะตอนนั้น แต่ถ้าเทียบกับตอนนี้ TikTok มันเป็นแบบว่าการผลักดันยอดวิว
อ่าเออเออเออ
คือบางทีเราเป็นแบบว่า ใครก็ไม่รู้อะมาทำคลิป
อืม
แล้วเผลอๆมันไปโดนใจอัลกอริทึมเผลอๆมันผลักดันยอดวิวคุณให้แบบล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยก็คือสามารถดังในข้ามคืนก็อันนี้คือความต่างจากเมื่อก่อนใช่
อืม อืมอืม
ประมาณนั้น ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าในสายงานในไอดอลอินฟูอะไรเงี้ยมันจะเติบโตมาแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นรูปเป็นร่างใช่เท่าปัจจุบัน
ขนาดนี้อะไรอย่างงี้ อ๋อ ซึ่งคอนเทนต์ของช่องเราอะแตกต่าง
สเปซสปา
ไปยังไงอะเออจากเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดิมรู้สึกว่ามันมีการพัฒนาขึ้นถ้าเป็นในยุคของ
เออ
Facebook ดิมจะไม่กล้าใส่วิก ดิมกลัวคนแบบ
อ่ะโอเค
เฮ้ยเป็นปะเนี่ย
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยพอยุค TikTok ใช่ไหมมาใส่ปุ๊บเอ้ยสนุก <laughs> ความลื่นไหลใช่ไหม
<chuckles> เออว่ะ แสดงว่ามันเปลี่ยนไปที่ว่าทัศนคติคนด้วยปะ
เหมือนแบบ
จอยไปแล้ว
ทุกอย่างมันเปิดกว้างขึ้นแล้วบวกกับว่าเราแบบเราไม่แคร์ความสนุกของเรามันไม่ได้แบบไปขึ้นอยู่กับใครสักคนหนึ่งแต่มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
โอเค เออดีดี อืม
เมื่อก่อนดิมอาจจะกลัวคนคิด อาจจะกลัวคนมองว่าแบบ
คนตั้งคำถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
พอเราละเว้นตรงนั้นเรามาโฟกัสในเรื่องของความสุขของตัวเองเนี่ย
อืม อืม
เราก็ joy กับมันมากขึ้น
อืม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 อื่มดีมคิดว่าตัวเองโตขึ้นอย่างไรและมีมุมมองไหนต่อตัวเองที่เปลี่ยนไปจากตอนเด็กอุ้ยทำไมมาดูจริงจัง <laughs> อ่ะแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มแล้วอ่ะมามามา
ใช เออทำไมมันมา part นี้ได้อะ รู้สึกว่าเราเป็นคน คิดเยอะขึ้นเรามีการคิดว่า
อืม
เอ้ย คอนเทนต์อันเนี้ยมันจะกระทบอะไรไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนดิมก็คงแบบถ่ายแล้วก็ลงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการคิดแล้วก็มีการแบบว่าคุยกับทีมงานมากขึ้น
อืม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 
ถ้าเป็นการคิดที่โตขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องนี้
เออแสดงว่ามุมมองที่โตขึ้นคือโอเคเลิกแคร์คนอื่นเกี่ยวกับตัวตนแต่ว่าเรื่องแบบ
<laughs> ในเรื่องของ
ผลกระทบอะยังคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยังคิดอยู่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
FIVEME อย่างที่สี่ ชอบวางแผน
เออยังไงยังไง
ดรีมเป็นคนแบบกึ่งกึ่ง perfectionist ใช่ไหมมันจะเป็น
เออ
feel แบบทุกอย่างจะเป็นระบบระเบียบ จะมีการวางแผนว่าวันเนี้ยเราจะทำอะไร เวลาไหนบ้างอาทิตย์หน้า คือทุกอย่างเป็นตารางหมดเลยถ้าไปดูแบบว่าตารางของดรีมอะมันจะเป็นระเบียบแบบแผนมากจนแบบเพื่อนแบบโหมันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยเออ เออ อืม
ใช่เป็นคนแบบเจ้าระเบียบ
เป็นคนเจ้าระเบียบแล้วก็เป็น
<coughs> จริงๆนะ
คือแบบความเป็น perfectionist อะเอามาใส่ในงานที่เราทำมันแบบคอนเทนต์มันฮาแต่ว่าเอา perfectionist ใส่อะมันมีมุมเครียดนะไง
เราไม่ได้เอามาใส่ในนั้น แต่ว่าเราเอามาใส่ในเรื่องของ
เออ
process ของการทำงาน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในคลิปเลยไม่เห็นเลยใช่ทำให้คนอาจจะไม่รู้ว่า
อืม เออไง
เอ้ยดรีมบาร์โค้ดมันแบบ มันเป๊ะ
เล่าเหตุการณ์ที่เฮ้ยต้องแบบเป๊ะให้ฟังหน่อยดิอืม
ดีจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆเผลอๆจะแบบเป็นคนก่อนเวลาด้วยอะไรเงี้ยจะเป็นคนซีเรียสเรื่องเวลาด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เช่นแบบว่าถ้าเพื่อนมา
อืม
late นิดนึงเราก็จะแบบ ทำไมมาสาย มันดูเป็นคนจู้จี้จุกจิกนะ แต่ว่าแบบ
อ้าวแต่มันก็ถูกแล้วที่ต้องเป๊ะตรงต่อเวลา
ใช่ไหมใช่ไหมก็จะเป็นแบบคนเจ้าระเบียบนิดนึง
อืมแต่ว่าเหมือนว่าเราไม่ค่อยอยากให้ plan ที่เราวางไว้มันเลื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่อย่างเช่นเรานัดเพื่อนนัดเวลาไว้เราจะเป็นคนจัดแจงหรือแบบว่าเราจะเชิญแขกรับเชิญมาอัดงานที่บ้าน
อืม อืม
พี่จะต้องเล่นตัวนี้นะ
อ่า
บทตามนี้ดิมส่งให้อ่านหมดเลยปุ๊บเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้มันจะไวมากเออใช่ดิมจะเป็นคนอย่างนี้
อืม เออ อืมพอเราทำคอนเทนต์เรียกเสียงฮาอะไรเงี้ยเออจริงๆเราเป็นคนเครียดปะ
ใช่
เห็นไหมล่ะ
เครีย
เออแล้วปกติเครียดกับเรื่องอะไรบ้าง
ด เมื่อก่อนยอดวิว คือดิมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องยอดวิวมากเพราะว่าอะไร
อืมอืม
ยอดวิวมันมีผลต่อการจ้างงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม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 
เราตั้งใจทำคลิปคลิปนี้มาก เราตัดนาน เราคิดคอนเทนต์นานแล้วลงไปปุ๊บ
อืม อืม
feedback มันไม่ได้กลับมาตามคาดอย่างเงี้ย
อืม
มันถึงขั้นแบบดิมนั่งซึมแบบร้องไห้
โอ้ยเอ็นดู
โทรหาจิตแพทย์จริงๆแบบทำไงดีครับหมอคือมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันปกติไหมครับอะไรเงี้ยจนแบบ
อ๋อเออเออเอออืมทำไง อืม อืม
หลังๆดิมได้มาเรียนรู้ว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับอัลกอริทึมหลังบ้าน
อืม
ใช่ ถ้าวันนี้มันยอดวิวมันไม่เปิดให้ก็เราก็พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็ลงต่อไปสักวันหนึ่งมันก็จะกลับมาเยอะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
เข้าใจสัจธรรมของ TikTok มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวนี้ก็ดิมรู้สึกว่า
อื มอืมอืม อืม
เราต้อง แบ่งโลกโซเชียลกับโลกในชีวิตจริงมากขึ้น คือเหมือนกับว่าบางคนก็เอาตัวเองไปผูกติดกับโลกโซเชียลมากเกินไปว่าแบบว่าโซเชียลจะเป็นโลกทั้งใบ
อืม เออเออ
อย่างนี้ใช่ไหมแบบยอดไลค์เป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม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 
channel ของเรามันคือโลกของเราก็จริงแต่ว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วถ้าเราออกไปข้างนอกเนี้ยเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง
อืม อืม อืมอืม
ที่ใช้ชีวิตบนโลก
อืม
เป็นแค่แบบ nobody เป็นแค่ NPC ตัวหนึ่งบนโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาตัวเองไปผูกติดกับโซเชียลมากเกินไปอะไรอย่างนี้แล้วก็สักวันหนึ่งเราจะรู้ว่าโซเชียลไม่ใช่โลกทั้งใบของเรา
อืม อืม แสดงว่าอย่างนี้ต้องเคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแน่เลยเรื่องแบบยอดอะไรเงี้ย
เค
เออเราผ่านมันได้ยังไง
เราดูจากแบบว่าคนที่ทำสายเดียวกันสายตลกเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็เช็ค
เออ
เฮ้ยมันวันนี้ยอดวิวเราน้อยแต่อีนี่เยอะวะ
<chuckles> เออเออ
เป็นอย่างนี้ใช่แล้วเราก็เรียนรู้ว่าไม่เห็นเป็นไรแล้วเรามีความสุขไหมกับการทำคลิปอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีความสุขเราพักก่อน
อืมอืม อืม อืม
แต่ถ้าเรามีความสุขเราก็แค่ทำต่ออะไรเงี้ยโดยที่แบบดิมลดการส่องมากขึ้น
อืมอืมอืม
ใช่เราก็จะมีความสุขขึ้นอยู่กับชีวิตจริงมากขึ้น
อืม
ใช่
อืมทีนี้พอเมื่อกี้พูดว่ายอดมันมีผลต่อการจ้างงานอะเรา balance ตรงนี้ยังไงอะ
ถ้าดูช่องของดีม
อืม
คอนเทนต์โคตรเยอะเลยมันคือมันสเปะสปะมากทั้งทายเงาพอดแคสต์ก็มีการแสดงก็มี
จริงเยอะจริง เออใช่อืม
ภาคก็มีรีวิวของเล่นเปิดของเล่นหลานอะไรเงี้ยคือมันเยอะไปหมดเลยอันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่เรา balance คือเราพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดสมมุติว่าถ้าเราเปิดของเล่นหลานเราก็จะเปิดอย่างนี้ต่อไปเนี่ยสักวันหนึ่งคนดูก็จะเบื่อเหมือนเราเวลาเราดูอะไรนานๆใช่ไหมมันก็เบื่อเหมือนกัน
อืม อาเออว่ะเออ อืม
คือดิมอยู่มาได้แบบ10 ปีเนี้ยก็เพราะความลื่นไหลความหาทำเนี่ยแหละใช่การปรับตัว
อืมอืมอืม อืมจริง
ต่างๆ การ์ตูน
อืมแล้วชอบการ์ตูนเรื่องอะไรคะ
ใช่ ชอบ Toy Story
อ๋อ
เป็นการ์ตูนที่ดีมจำ dialogue ได้หมดเลย
จริงเหรออะไรนะพูดสักที
อ๋อจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
เอาเป็นว่าเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่ดีมดูตั้งแต่เด็กเลยดีมมีเทปที่เป็นเทปจริงๆอะเทปที่แบบไม่ใช่แผ่นซีดีอะไรเงี้ยนะ
อืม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  อ๋อเออ
มีภาค1ภาค2ภาค3อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบ Toy Story แล้วก็สะสม Toy Story ดีมรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเพื่อนวัยเด็กของดีมแล้วก็เป็น
อืม อืม
safe zone ของดีมเวลาดีมเครียดๆอย่างเงี้ยดีมก็จะไปยืนหน้าตู้ของเล่นที่ดีมสะสม Toy Story ก็จะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
<sighs> มันช่วยได้มัน fulfill ดีอะไรอย่างงี้ใช่ใช่เวลาเครียด
อืม อืมอืมอืม อืม Toy Story คือจริงๆมันให้แง่มุมแง่คิดอะไรกับเราบ้าง
ๆการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ละกันใช่ในเรื่องก็จะมีเล่าอยู่แล้วว่าแบบว่าคนเราต้อง
อืม อืม
move on จากอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถอยู่กับเราได้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันหนังมันให้แนวคิด
อืม อืมอืม
หลายๆอย่างใช่
อย่างตัวดีมมีอะไรที่เคยแบบปล่อยไปแล้วก็แบบอุ๊ย ทำให้โตขึ้น
เอาเป็นว่าเป็นในเรื่องของการ move on จากสัตว์เลี้ยงละกันที่ตายไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เมื่อก่อนแบบโอ๊ยเขาเป็นโลกทั้งใบของเราเลยนะ
อืมอืม
ว่าแบบว่าโอ๊ย เราจะต้องโตไปด้วยกันเราจะเนี่ยแบบว่าเขาจะรู้ไหมนะว่าเราจะมีบ้านแล้วมีรถแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อโอเคเออ
ใช่พอดีแบบว่า ละทิ้งจุดนั้นแต่ว่ายังคิดถึงเขาตลอดนะ
อืมอืม
ละทิ้งเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ปล่อยได้
อืม
มันก็ปล่อยได้แล้วก็ถ้าเรายังยึดติดอยู่เราอาจจะแบบว่าดิ่งกว่านี้ดาวกว่านี้ในการไม่มีเวลาในการพัฒนาผลงานตัวเองใช่
โอเค อืมอืมอืมส่งใจ
<laughs> ขนาดแบบผ่านมา10 กว่าปีแล้วก็ยังแบบยังคิดถึงอยู่ใช่ใช่
เออ นิดนึงเนาะเออโอเค ทีนี้ค่ะ bucket list ของดรีมที่อยากทำให้ได้ก่อนตายมีอะไรบ้าง
อันเดียวแล้วกัน
คือ
การเป็นศิลปิน เพราะว่ามันคือแบบความฝันอันแรกของดิมอย่างที่ดิมบอกว่าเมื่อก่อนดิมไปยืนที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้านคนเดียวแล้วก็ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันยังคงเป็นความฝันแรก
อืม
ของดิมอยู่ใช่ไม่ใช่อินฟูนะ
อืม
อินฟูคือเป็นผลพลอยได้แล้วกันก็เราสนุกไปกับมัน
อ่า
joy กับมันก็โอเคแต่ว่าความฝันจริงๆแล้ว
อืม อยากเป็นศิลปิน
อยากเป็นศิลปินอยากมีคนร้องเพลงของเราอยากยืนอยู่บนเวที
อืม
ใหญ่ๆบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็พยายามให้แสงมันส่องมาถึงเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเรายังคงพยายามอยู่ก็เป็นความฝันที่เราจะยังคงทำต่อไปแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้น
อืม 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 อืมขอให้ประสบความสำเร็จโดยไวนะเออเพราะเก่งมากเราร้องเพลงเพอจริงๆเออเออเออทีนี้อยากให้ฝากผลงานหน่อยมีอะไรอยากฝากบ้าง
ครับ ก็
อืม
ช่องดรีมบาร์โค้ดละกัน
อืม
พร้อมเสิร์ฟความสุขนะครับหรือเปล่า
เออ
<laughs> นะฮะให้ทุกคนถ้าอยากดูอะไรที่มันสเปะสปะนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง
อืม
ดรีมบาร์โค้ด ทุกช่องทางเลยหรือ IG ก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นบทบาทผู้บริหารค่ายเพลงแล้วนะครับโดยืมีคุณดูแคนดี้เป็นศิลปิน
อืมอืม อ มปังมาก คนเดียว
อนาคตอาจจะมีใช
อนาคตอาจจะมีอีก่
นะหรืออาจจะเปิดรับคนอื่นจริงๆ
เออ เออ เออ
เราสามารถ produce ให้คุณได้นะครับก็ยังไงฝากอัลบั้มแคนดี้ด้วยนะคร
เอั
บ
อทีนี้ค่ะดรีมถ้าสมมติว่าให้เขียน bio ตัวเองสั้นๆจะเขียนว่าอะไรดรีมบาร์โค้ดแล้วอะไรต่อ
เนี่ยมันเป็นแคปซูลแล้ว
<laughs> ช็อต
อ๋องแล้วนะ
เออ
ชีวิตจริงพูดน้อยแต่ในคลิปพูดมากเนี่ย
เออ
เนี่ย
อุ้ยเสียงดังจังวะ โอเค
โวยวายกันเนาะเอาจบแล้ว
จบแล้ว เออ เดี๋ยว
เย้
เย้ โอเคค่ะฝากรายการ
เย้
FIVEME ด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ฝากพี่ดรีมด้วยค่ะ
ครับ คร
ไปแล้วบ๊ายบาย
ับ ยังไม่ทันพูดอะไรเลยเอาแบบ
เอาพูดเออ